สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่ายๆของวันอาทิตย์นะคะ ค่ะวันนี้นะคะรู้ไว้ไกลเกาค่ะ ก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลโรคเกาต์แล้วก็โรคกระดูกโรคข้อมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้มันเรามารู้จักกับโรคของกระดูกพรุนกันค่ะค่ะโรคกระดูกพรุนเนี่ยเกิดจากว่าความหนาแน่นของกระดูกแล้วก็มวลกระดูกมันลดลงนะคะ ทีนี้มันลดลงจากอะไรบ้างก็มีปัจจัยหลายๆอย่างเลย อย่างเช่นเรื่องของอายุค่ะ เรื่องอายุเรื่องโรคประจำตัวนะคะ ก็เป็นปัจจัยเหมือนกันเรื่องของการใช้ยาที่มีสเตียรอยด์นานๆเนี่ยก็มีภาวะในเรื่องของก็มีปัจจัยเป็นก็เป็นสาเหตุหนึ่งในเรื่องของกระดูกพรุนเหมือนกันนะคะ ทีนี้โรคกระดูกพรุนมันเกิดจากอะไร กระดูกของเราอะค่ะมันก็จะมีเซลล์อยู่สองเซลล์ก็เป็นในเรื่องของเซลล์ในเรื่องของเซลล์สร้างนะคะสร้างเนื้อกระดูกกับเซลล์ที่เป็นเซลล์สลายนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยการสร้างก็จะนำสารอาหารที่เป็นพวกแคลเซียมแล้วก็โปรตีนเนี่ยเข้าไปสร้างเนื้อกระดูกตามการเจริญเติบโตของร่างกายเลยแล้วก็จะมีเซลล์ที่เป็นเซลล์สลายเซลล์สลายเนี่ยก็จะสลายในกระดูกเก่าเนี่ยให้มันหลุดออกไปนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อไหร่ที่การทำงานของเซลล์สองเซลล์ทำงานผิดปกติมันไม่สมดุลกันเซลล์ที่เป็นเซลล์สลายเนี่ยมันทำงานมากกว่าเซลล์สร้างก็จะเกิดภาวะในเรื่องของกระดูกพรุนขึ้นมานั่นเองค่ะค่ะสำหรับกระดูกพรุนเนี่ยอาการที่เห็นได้ชัดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่มีอาการที่บ่งชัดบ่งชี้อะไรแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราเกิดอุบัติเหตุแล้วเราไปหาหมอเมื่อนั้นก็จะสู่ก็จะนำมาสู่ภาวะของการทราบได้ว่าเราเนี่ยเป็นภาวะเรื่องของกระดูกพรุนหรือเปล่านะคะ ซึ่งอาการของกระดูกพรุนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอาการปวดหลังอ่าปวดหลังที่เป็นปวดแบบเรื้อรังหรือว่าบางท่านเนี่ยมีอาการเหมือนกับ เจ็บเจ็บเจ็บหลังอะค่ะมีอาการปวดแล้วก็ความเขาเรียกว่าอะไรความสูงก็จะลดน้อยลงนะคะแล้วก็เรื่องของกระดูกสันหลังนะคะมันก็จะเหมือนกับเป็นพวกหลังค่อมแบบนั้นอะก็จะเป็นก็จะสามารถบอกได้ว่าโอ๊ยคนนี้อาจจะมีอาการที่เป็นเรื่องของกระดูกพรุนขึ้นมาได้นะคะแล้วก็จุดใหญ่ๆที่สามารถเห็นได้ชัดว่ากระดูกพรุนเนี่ยจะเกิดผลกระทบหรือว่ามีจุดเสี่ยงเนี่ยจุดแรกก็จะเป็นในเรื่องของกระดูกของเป็น กระดูก เขาเรียกว่าอะไรกระดูกกระดูกสันหลังอะค่ะอ่าแล้วก็จะเป็นเรื่องของกระดูกเรื่องของเอวเรื่องของ กระดูกข้อมือนะคะตรงนี้แล้วก็กระดูกสะโพกตรงนี้ก็จะจะเป็นจุดที่เป็นจุดเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะที่เวลาเราเกิดอุบัติเหตุหรือเราหกล้มหรือเนี่ยตรงนี้ก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยนะคะทีนี้ก็จะมีในเรื่องของสาเหตุเนี่ยสาเหตุเมื่อสักครู่เนี่ยได้ได้บอกเบื้องต้นไปแล้วว่าสาเหตุที่เป็นในเรื่องของกระดูกเรื่องกระดูก พรุนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอายุที่มันมากขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องของโรคเรื่องของโรคประจำตัวเรื่องของการใช้ยาแล้วก็การได้รับสารอาหารที่ไม่ครบหรือว่าได้แคลเซียมได้วิตามินวิตามินดีเนี่ยไม่เพียงพอกับการนำไปสร้างกระดูกนั่นเองนะคะแล้วก็ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะเราไม่อยากกระดูกพรุนก่อนวัยอ่าทีนี้เราก็มีวิธีการป้องกันว่าเราจะทำยังไงแน่นอนค่ะการเลือกรับประทานอาหารหรือเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีแคลเซียมที่เพียงพอต่อการสร้างหรือการการเสริมสร้างเนี่ยก็ช่วยได้ในในทางหนึ่งเหมือนกัน นะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ ดูแลในเรื่องของอาการการควบคุมน้ำหนักตัวเองนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน แล้วก็ดูแลในเรื่องของการใช้ยาที่อย่างเช่นพวกยาที่เป็นยาสเตียรอยด์ต่างๆเนี่ยบางท่านเนี่ยใช้มานานๆเนี่ยภาวะของสเตียรอยด์ตรงนี้ก็จะมีผลต่อภาวะของกระดูกพรุนได้เช่นกันค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งต่อให้กับบุคคลที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลโรคเกาต์แล้วก็เรื่องข้อเรื่องกระดูกนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ